ขอมีรักสักครั้ง สวัสดีฮะเราอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มีครอบครัวที่ไม่อบอุ่นเท่าไหร่ สังคมก็เข้าไม่ค่อยได้ เรามีเชื้อสายจีน ตั้งแต่เกิดมาเรารู้ตัวเองว่าเราไม่ชอบเล่นอะไรแบบผู้ชาย ชอบเล่นกับพี่สาวแต่งตัวเล่นตุ๊กตา ตอนเด็กๆอะนะจำได้ดี เพราะเราโมโหจับเราไปตีพยายามยัดเยียดให้เป็นผู้ชาย ไม่ว่าจะกักบริเวณไม่ให้ไปเล่นกับพี่สาว ให้ไปฝึกต่อยมวยที่ค่ายจนเราร้องไห้ พ่อก็ซื้อกระสอบทรายมาให้ต่อยที่บ้าน แต่เราก็ทำไม่ได้ แต่ถ้ามีคนมารังแกเรา เราก็สู้นะ เพราะตัวเราใหญ่ เมื่อเติบโตขึ้นมาพ่อแม่ก็แยกทางกัน และเราถูกฝากไว้กับป้ากับตา และป้าเราเสียด้วยมะเร็ง ตาก็เสียตามไป พ่อก็มารับเราไปอยู่ด้วย ตอนนั้นมีความสุขมากๆ เพราะเรารักพ่อมาก ถึงท่านจะเคร่งครัดกับเราตอนเด็กแต่โตมาท่านปล่อย ลึกๆในใจท่านคงรู้แล้วแหละ แต่เราเป็นคนไม่แสดงออกเลย เพราะเหมือนผู้ชายทั่วไป แต่พอมีเพศชายมาคุยด้วย เหมือนพวกผู้ชายมันดูออกเลย แล้วก็ไม่มีผู้ชายคนไหนอยากเป็นเพื่อน กับพวกผิดเพศละมั้ง ไม่ว่าจะเป็นตอนเรียนมหาวิทยาลัย สุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปสุงสิงกับพวกผู้หญิง อยู่กับพวกผู้หญิงได้สบายมาก พวกนางดูเราออกเหมือนกัน เราจะนิ่งๆเงียบๆ แต่ถ้ามีเรื่องสนุกขึ้นมาก็พร้อมร่วมจอยด้วยเลย และแน่นอนโดนพวกผู้ชายบูลลี่ เพศที่สามน่าจะเคยโดนทุกคนแหละ เกิดมาไม่เคยมีเพื่อนเป็นเพศที่สามเลยจริงๆนะ พอเวลาเรียนเห็นชั้นอื่นๆมีตั้งหลายคน แต่ห้องเรียนเรากลับไม่มี พอมันไม่มีเราก็จะรู้สึกว่าเราแปลกไหมวะ พอเวลามีคนพูดแซวขึ้นว่าห้องนี้มีใครเป็นลูกสาวไหม ทุกคนก็จะคิกคักคิกคักกัน เราก็ได้แต่นิ่งไว้ และเราไม่เคยมีความรักแบบแฟนเลย คือแค่เราไม่มั่นใจว่าคนแบบเรามันประเภทไหน เหมาะกับรสนิยมแบบไหนเขาจะชอบเราไหม และไม่มีใครมาจีบเลย นอกจากเคยมีผู้หญิงหนึ่งคนทักมาจีบ แต่เราก็รู้ตัวเราไม่ใช่แบบนั้น เมื่อก่อนเราก็หน้าตาดีแหละขาวใส แต่โชคชะตาดันมาเล่นตลก เพราะเราไปใช้ครีมที่มีสารสเตียรอยด์ ที่นี้ราชีวิตโคตรพัง ไปไหนก็มีแต่คนมอง ตอนเข้าวิทยาลัยใหม่ๆหน้าใสกริ้ง แล้วอยู่ๆก็มาหน้าดำหนองไหล สิวอักเสบรุนแรงหน้าเป็นหลุมขรุขระ อยากตายมากฟูมฟายว่าทำไมชีวิตมันแย่ขนาดนี้ เรียนก็ดีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแต่ก็ไม่มีแฟนเลย เราอยากมีมากๆเลยแค่ไม่กล้า เพราะเราไม่รู้ต้องทำยังไง ตอนนี้เราไม่ได้เรียนแล้วจบแค่ปวส พอรู้สึกเหนื่อย ที่จริงอยากหยุดแค่ม สามด้วย ที่เรียนต่อเพราะอนาคตขอแค่มีวุฒินิดนึงเนอะ กับอีกอย่างคือเราอยากมีแฟน เขาว่ากันว่าแฟนมักจะเริ่มด้วยการเป็นเพื่อน เราก็เรียนเพื่อตามหาไอ้เต้าความรัก สรุป สี่ถึงห้า ปีที่เรียนมาไม่มีเลย นี่ฉันต้องเป็นแบบนี้ไปจนแก่ แล้วแบบนี้จะมีคนเรียกว่าไอ้เกย์แก่โรคจิตไหมนะ จริงๆไม่รู้ด้วยซ้ำแบบเรามันเรียกไรน่าจะเกย์แหละ ถึงคำมันจะแปลกๆ แต่ก็ยินดีใช้นะไม่เป็นไร ตอนนี้เราเล่นเกมมีแต่ผู้ชายมาจีบนะ เพราะเขาคิดว่าเราเป็นผู้หญิง แบบว่าทำไมเธอใจดีนู่นนี่นั่น เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยพิมพ์อะไรด่าใคร ต่อให้หัวร้อนเพราะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนในทางที่ดี และชีวิตจริงก็เป็นคนยอมคนยอมแบบง่ายๆ เลยโดนเอาเปรียบบ่อยๆ แต่สุดท้ายเมื่อเราสารภาพไปว่าเราไม่ใช่ผู้หญิงนะ แต่เราเป็นเพื่อนกันได้ไหม ปากเขาบอกว่าโอเค แต่มันก็หายไปเลย เลิกคุยกันเลยทั้งที่ก่อนจะรู้จักก็ทักถามไถ่ทุกวัน แปลกดีจังคนเรา ตอนนี้ไม่ได้ทำงานนะอยู่แต่บ้าน ปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนอ้วนปล่อยทุกอย่าง เพราะรู้สึกปลงงานไม่ทำเล่นแต่เกมสภาพดูไม่ได้ แม่ก็ติดคุกเจอหน้าญาติญาติทีไร มีแต่คนทักว่าไปทำไรมาถึงได้หน้าพัง จริงๆความรักจากพ่อแม่ตอนเด็กมันก็ดีนะ แต่พอโตมาพ่อแม่แยกทางกันไป เหมือนชีวิตเรางงไปหมดเลย เราแค่อยากรู้ว่ามันเหมือนกันไหมนะ เขาเรียกกันว่าแฟนหรือความรัก ขอแค่สักคนที่จะมาร่วมใช้ชีวิตกับเรา มันไม่มีเลยจริงๆหรอ พวกคุณว่าเราเรียนต่อป.ตรีดีไหม เราไม่ได้อยากได้วุฒินะแต่เราอยากจะลองกับชีวิตวัยรุ่นอีกสักครั้ง วุฒิหรือใบปริญญาถือเป็นผลพลอยได้ เพราะนอนอยู่บ้านไม่ทำอะไรเลยจริงๆ เราอยู่พัทยาเราใช้ชีวิตแบบนอนเช้าทุกวัน ตอนนี้เราคลำเจอก้อนบริเวณคอ หลังใบหูและคาง ปวดท้องบ่อยถ่ายเหลว เราเริ่มรู้สึกนึกถึงป้าที่เรารัก และเขาก็รักเราเหมือนลูก ป้าเสียไปเพราะมะเร็ง หรือบางทีจุดจบเราอาจจะเป็นแบบนั้น สอบถามผู้รู้แบบเรานี่เรียกอะไร เราชอบผู้ชายและไม่สนหน้าตา แค่อยากให้มาเติมเต็มในชีวิตและจะหาแฟนได้ยังไง รู้สึกนอยกับชีวิตบางทีก็อยากตาย แล้วชาติหน้าว่ากันใหม่นะ สุดท้ายนี้วันนี้วันเสาร์ สิบเจ็ด มิถุนาเวลาตีหนึ่งสี่สิบนาที วันนี้เราเจ็บก็หลังหู เราขอแค่ให้มันเป็นแค่การเจ็บแบบปกติธรรมดา เรายังไม่อยากจากโลกนี้ไป โดยที่ยังไม่ได้สัมผัสความรู้สึกที่เรียกว่าความรักสักครั้ง และสุดท้ายเราขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟัง แม้มันจะเป็นเพียงเสียงบ่นและตัดพ้อต่อโชคชะตาก็ตาม